ลองพูดความสัมพันธ์แบบ puppy love หรือว่าแบบรักน่ารักดิ ความสัมพันธ์น่ารักน่ารัก อะไรอะไรแอบรักอะไรอย่างนี้
ชอบแอบชอบคนนั้นคนนี้อ่ะเพราะว่าเหมือนถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะตายซากอ่ะถ้าไม่ชอบใครเลยมันแห้งไปปะวะอะไรเงี้ย
อืม อ๋
ถ้าตอนนี้รู้สึกแบบมองย้อนกลับไปอ่ะ
อ มันจำเป็นที่จะมันรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องชอบเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นคือหมายถึงว่าไอเราชอบแต่ว่า ลองสังเกตเวลากูชอบใครกูจะบอกเพื่อนเว้ย กูจะแบบเออบอกเพื่อนแบบอะไรเงี้ยบางทีกูไม่ได้ชอบขนาดกูจะต้องรู้จักเขาคนนี้จะต้องเห็นกูในสายตาเขาจะต้องมีกูอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ อืมอืม
ไม่ใช่แค่แบบวิน่ารักจังนี่คือหน้าตาที่แบบตรงสเปคเลยอะแต่แค่นั้นนะรู้สึกแค่นั้นแต่ว่าไปบอกเพื่อนแบบมึงคนนี้ดีอ่ะที่กูชอบอะไรเงี้ย
อืม
เออให้มันมีคอนเทนต์อะนึกออกว่า
นะ อ่าให้มันแบบกระปรี้กระเปร่า
เออเออเออ
ตั้งคอนเทนต์เออ
ใช่ใช่ให้มัน มีความกระปี้กระเป๋าเว้ยเพราะว่า
กระปรี้กระเปร่าให้มันรู้สึกแบบวูบวาบ
เออไออย่างตอนมัธยมอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชอบใครอ่ะเราจะโคตรขี้เกียจไปโรงเรียนเลยอ่ะมีความแบบ
หาคนชอบว่ะ
ใช่เอ้ยตอนเข้ามหนึ่งอ่ะพูดตามตรงคือกูหาคนชอบจริงๆเว้ย จริงๆคือมันไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกแบบเออเราจะต้องชอบใครนะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ เออ จะได้อยากไปโรงเรียน
เออใช่มันจะได้อยากไปโรงเรียนกูแบบอุ้ยคนนั้นหน้าตาดีแต่แบบก็ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยแปลกปะ โคตรประหลาด
แปลก แปลก
แปลกประหลาดเลยอ่ะ
มีแต่บางคนมีแต่คนที่แบบชอบเพราะชอบแบบเพราะอย่างน้อยก็เขาก็คือแบบชอบอ่ะอันนี้คือแบบ
เออแต่ เออ
หาคนที่จะชอบว่ะ
เออนี่เด็กมหนึ่งนะโคตรแก่แดดเลยอ่ะแล้วก็
อืมอืม
แล้วก็จะแบบคนนี้ดีโอเคปัด
อืมอืมโอเค
เออก็จะแบบว่าคนนี้มันเหมือนแบบหาที่วางตามึงเวลาเราไปโรงเรียนเราจะได้มีอะไรที่แบบเออโหกูเป็นคนขนาดนี้เลยวะเนี่ยน่ากลัวเนาะ
อืม อ่ะเอาคิงดีกว่าคิงดีกว่าเราข้างรักดิ
เมื่อก่อนเราเด็กด้วยมั้งเราก็รู้สึกว่าน่ารัก
อืม
อ๋อ
เออเราเออเราน่ารักเอ้ยไม่ใช่เราน่ารักเขาน่ารัก
แล้วเราเป็นคนยังไงแล้วเราแบบทำยังไง
อ๋อเขาน่ารักเออใช่ มึงลองคบคนดีๆกูว่าเหมือน
เออก็พี่น้ำน้องโชนอ่ะ
เออใช่ไหมมันจะ
อ่
เอ้ย
แบบ
า
น้องโชนพี่น้ำเอ้ยใคร
feel นั้นน่ะ
ทำเพื่อ
วะ
<laughs> ว่ะ
พี่โชนน้องน้ำ
พี่เดียว
พี่โชน
พี่โชนกับน้องน้
ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหันมาอย่างนี้
พี่โชนน้องน้ำน้ำทำทุกอย่าง
ำ
ทุก
ค่ะ
น้ำทุกอย่าง
วิถีทาง
น้ำทำทุกอย่างน้ำไม่เก่งคอมแต่น้ำอยากแข่งคอมเพราะว่าพี่โชนอยู่ชมรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
น้ำ น้องน้
เฮ้ย
ำยอดว่ะ
น้องน้ำก็จะไปแข่งคอมให้ได้ค่ะอะไรอย่างนี้
เรื่องว่ะ เฮ้ย
อารมณ์ประมาณนั้นจะเป็นอารมณ์แบบเต็มที่อ่ะเธอแบบ
ทุ่มสุด
พี่
น้องน้ำ
ตัว
โชนเรียนนสทพี่โชนแบบว่ายืนร้อนก็ซื้อน้ำไป
จริง
น้องน้ำไปนสทด้วยเหรอ
ให้พี่โชนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ยคิดว่าไปเรียนนสทด้ว่ยเนี่ย
ใช
เอา
ไม่ใช่ น้องน้ำไม่ไหวหรอกค่ะอย่างนี้
นั่นดิกูก็นึกอย่างนั้น
คิดว่าไปเรียนนสทนี้คือต้องขนาดไหนคะ
พักแม่หนูยังมาต้นจ่านหนูเรียนไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ใช่อารมณ์แบบเออเต็มที่แบบใช่
ไปซื้อน้ำให้พี่ชน
โอ้เป็นสายบุกสายลุยนะ
ใช่ซื้อน้ำให้แบบ ต้อง ลุยต้องได้คุยต้องรู้จักก็คือเหมือน
โอ้ย
สุดว่ะ
ครั้งแรกที่คุยกันก็คือทักไปว่าเออพี่จำหนูได้ไหมหนูนี่นะ <laughs> ทำไมจะจำไม่ได้
เย้ เอาเรื่อง
น่ารัก
ว่าเล่นทำขนาดเนี้ย ก็ไม่แปลกหร
เออ
<laughs>
อกถ้าจำไม่ได้ถ้าจำได้อะเออแบบเออก็เราว่าเราก็เต็มที่เลยระดับหนึ่งอะ
ว่ะ เออ
เออเราก็ลุยอะ เออ
<laughs>
เราแล้วเราก็ลุยครั้งนั้นแล้วก็แบบเราก็สำเร็จใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่า
เจ็บด้วย
สำเร็จด้วย
เราไม่เจอใครแบบว่าเราไม่ spark ใครอีกเลยอ่ะ
ต้องทุ่มเทขนาดนั้นอ่
อืม
เออเรารู้สึกว่าเออเขาเป็น
า
puppy love ของเราแล้วเราก็รักเขาไปเลยแล้วเราก็ไม่รักใครเลย
โอ้ยว้า
เราก็ไม่รู้สึกอย่างนี้กับใครอีกเลยจนถึงตอนนี้เราก็ไม่รู้สึกกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เคยรู้สึกเท่าคนนั้นใช่ไหม
เออก็เออ เออใช่ใช่คือคนไหนเออก็มันก็แบบผ่านมาก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างให้แบบไปอยู่ในสายตาเขาอะ
เออ กันเลยวะ เออ ใช
อืมอืม
เราต้องรู้จัก
่
อืม
เขาเราต้องได้พัฒนาเออไม่มีใครถึง stage นั้นเลยยกเว้นเขาคนนั้นคนเดียวเอ้ย
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ใช่กูยังไม่เคยถึง stage นั้นเลยอ่ะ
รักค่ะ
<laughs> กูแบบโอ้โหชอบคนเยอะมาก
เข้าใจเข้าใจน้องน้ำ น้องน้ำแบบสุดยอดว่ะ
เออน้องน้
เออเก่งว่ะ
ำน้องน้ำ
เก่งตรงที่แบบสามารถ
เอ้ยต้อง
จริงจริง
ทำได้อ่ะ นึกออกไหมแบบเป็นสายพัฒนา
ก็เพื่อนดันแหละ
อ่ะเพื่อน
อืมสู้อ่ะ
เออว่ะ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็ส่วนหนึ่ง
เพื่อนก็สู้เพื่อนก็สู้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักสู้เลือด
ดราม่ามาร้อยครั้งเออ นักสู้
ดีนะ เออเพราะว่า
มันเออมันก็เออพูดแล้วมันก็คิดถึงอ่ะ
อ่ะ ไอ้
หมายถึงว่าบรรยากาศอ่ะเออ
เออคิดถึงบรรยากาศใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อืมใช
แบบมัน ค่
แก้วมันแบบเอ้ย
อืม
มันมีความแบบ หวานแหววอะไรเงี้ย
จริง
puppy love แหละจริง
จริง puppy love
แล้วก็มีแค่นั้นน่ะ
กูไม่มี
ใด
แล้วก็ไม่มีอีกเลย
นะ
<laughs> แล้วไม่เคยมีความ
ๆไม่มีอีกเลย
กับใครอีกเลยอ่ะ
กูเวลากูชอบใครใช่ไหมมันจะเป็นที่ moment แค่แบบ สั้นๆน่ะ แต่ว่ากูก็เป็นสายสุดเหมือนกัน <laughs> ถ้าสมมติกูชอบใครนะกูก็จะแบบ เอาตัวเองไปอยู่ให้เขาเห็นเราอะ แบบประมาณว่าเออพยายามให้เขาเห็นว่า
อ่า
ฉันนะฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นแค่
<laughs>
moment สั้นๆนะมันไม่ได้รู้สึกว่า จะแบบอะไรยาวนานเลยอะสำหรับ
อืม
ที่กูเจอมานะเอออาจจะเป็นว่าชอบคนหล่ออะเออ ไม่มีใครไม่ชอบคนหล่อหรอก
เออก็นั่นสิเอ้ยแต่ว่าที่กูชอบมาก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้น
เออ สำหรับเราไงในมุมมองเราแบบประมาณว่าเออ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเป็นโลมาตรฐานชายไทย
คนนี้ดีอะไรเงี้ย
อืม
อะไรหรอก
ใช่ไหม
เออกูก็ไม่ได้มี puppy love อะไรเลยไม่ได้แบบ มีความรักในแบบความสัมพันธ์ที่ได้ที่น่าจดจำเลยอะแค่แบบ มันก็มีช่วงที่แบบแอบชอบใครสักคนนึงแต่ไม่ได้มาบ่อยๆนะแบบ นานๆครั้งแต่ถ้าสมมติมีแล้วเราก็จะอยากที่จะแบบ ทำทุกอย่างเพื่อเขาอุ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
ไม่ถึงขนาดน้องน้ำไม่ได้แบบแค่แบบแค่อยากให้เขาแบบเห็นเราอ่ะเออแค่นั้นแหละแบบว่าเฮ้ยคุยกับฉันสิฉันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่งง อ่า
อะไรเงี้ย เออแต่ไม่ได้แบบว่า เออแต่มันก็ไม่ได้เป็นมูดน่าจดจำอะไรเหมือนแบบเหมือนมึงเหมือนขิงหรอกแบบ
เหมือนน้องน้ำอะไรเงี้ย
เออไม่ได้เหมือนน้องน้ำ
น้องน้ำเออ รับบทน้องน้ำสองนางเฮ้ยแต่กู
แค่แค่แบบ แค่แค่แบบเป็นช่วงเวลาหนึ่งเฉย
เหรอวะ ถึงน้องน้ำ ไม่ถึงไม่ถึงน้องน้ำเลยไม่แตะเลยไม่แตะเลยอ่ะเพราะว่า กูเวลากูชอบใครกูชอบแอบชอบอ่ะแบบชอบ อยู่กับแค่กลุ่มเพื่อนอ่ะ จะไม่อยากบอกเขาอะไม่อยากให้เขารู้อะ
ๆเอ้ยก่อนหน้านี้กูก็แอบชอบ แต่พอแอบชอบแล้วเขาไม่รู้ก็โอเคสบายใจแต่พอเขาแบบ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาไงแบบประมาณว่าเขาก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่ได้อะไรไงมันก็เลย
อ๋อ
อืม
ถึงจุดที่ต้องแบบพยายามทำให้เขาเห็นว่า แค่แบบเอาตัวไปใกล้ๆไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปบอกเขาว่าเอออะไรเงี้ยแค่แบบทำให้เขาเห็นความเคลื่อนไหวของเราอะ
อ๋อก็คือให้
อืม
เออ
เขาเห็นเรา อย่างกูจะเป็นเราแค่เห็นเขาพอ
เออ น่
นึกออก
เฮ้ย
า
เออใช่
ความรักในมือ
โอ้ย
แบบชอบแค่นั้นไงแบบอ๋อกูชอบก็เออได้เห็นก็พออะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่มันก็แบบช่วง
เออ
อืม
สั้นๆมูดสั้นๆไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ โลกใบนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ต
อื้ม
องทุ่มเทเท่าน้องน้ำไม่ได้รู้สึกว่า
น้องน้ำ
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องขนาดนั้น
เออ
กูอยากมี feel แบบนั้นสักทีนะ
มันยังไม่เจอหรือว่าเราไม่มีวะ
เออกูก็ไม่รู้เนี่ยกู
มันยังไม่เจอมึงเนี่ยไม่มันยังไม่เจอมันยังไม่เจอหรือว่าเราไม่ได้มีมูดที่แบบว่าต้องทุ่มเทเพื่อใครสักคนหรืออะไรประมาณนั้นว่าเออแบบ
เราจะเป็นอย่างนั้น แต่คนเราก็ต้องสักหนึ่งปะวะ
พี่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอนะอะไรเงี้ย
ไม่กูว่าคนเรามันจะต้องมีจังหวะชีวิตหนึ่งที่เจอใครที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างให้เขาอะ นึกออกปะ
อืม
รวมถึงอยากจะครอบ
มันอยู่ที่
จริง
ครองอะไรอย่างนั้นขนาดนั้น
มูด มันอยู่ที่ช่วงเวลาจังหวะเวลาใช่
เออ
เออก็แบบ
ประมาณอย่างนั้นอะ
โตขึ้นอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแบบประเจิดประเจ้อแต่แบบเอออาจจะมาแบบใน
เออ ใช่
อืม
รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ
ใช่
อ่า
เขาก็เป็นไปได้
ไม่
เออ
ประมาณนั้น
ก็ไม่รู้สินะอันนี้ก็
เออ
พวกเราก็เนาะ ห่างไกลอยู่สัก
พวกเรานะ
เออ
ประมาณหนึ่งอะ
เจอแล้ว
แล้วประเด็นคืออะไรจะหาคนจริงๆจะหาคนอื่นมาพูด
เออ
ด้วยแต่ นึกไม่ออก
เออ
นึกไม่ออก
จริงๆเราต้องหาคนที่ช่ำชองนะช่ำชองแบบ
เออ
ในชีวิต
ความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
ตอนในชีวิตกูมันไม่มีมันมีแต่แบบเออเพื่อนว่างเหรออะไรเงี้ย
เอออ่ะเดี๋ยวเรารอให้เราช่องเราเติบโตขยับขยายไปมากกว่านี้ก่อน
แล้วก็แบบเรื่อง
เราค่อยมาคุยกันไหม
ให้เราให้ ให้พวกเรามีความรัก
แล้วเรามาคุยกันอีกคือแล้วตอนนั้นเราอาจจะเปลี่ยนความคิดไปแล้วว่าเออเราจะเป็นแบบนั้นเราจะเป็น
เรามีความรักก่อน
เออ
แบบนี้ Puppy Love เราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้แบบ อยู่ที่ moment อะไรเงี้ย
เออ
ไปอันใหม่
เหลือไม่ถึง1 นาที
เลยโอเค
โอ้ ย
ออกเลยนะ
โอเค
เคเค